ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจหรือยอดไลค์หน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่ลงคลิปไปแล้วนะครับหรือโพสต์ไปแล้วไม่มียอดถูกใจยอดไลค์เลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยอ่ะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถไปลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราได้เลือกเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ในด้านของ TikTok กันแล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มหัวใจราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับก็ให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยนะครับก็สามารถมาเลือกหากันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับซึ่งจะเพิ่มยอดไลค์เนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลย แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วผมก็จะใส่ไปสักสองร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็เด้งมาหน้าพอร์ตการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่คุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลย ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลักๆอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนาะเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดเนาะ อ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับก็สามารถเข้ารับชมมาได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็มีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับมีทางพากย์ไทยซับไทยเนาะ ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้กดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อทุกครั้งได้เลยเนาะ อ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตามผมได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถได้แท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลย อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่ยี่สิบแปดไลค์เองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำการรวดเร็วมากเลยนะครับก็ตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วเนาะก็อีกหนึ่งจำนวนเดี๋ยวก็ตามมาที่หลังนะครับเหลืออีกสิบกว่าคนเองเนาะอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เรากดไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราส่งลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคุณเติมสามร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ